สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงนะคะใน Yimsuay Channel วันนี้เรามาดู 6 ลักษณะฟันที่สมควรได้รับการจัดฟันค่ะ ลักษณะแรกนะคะก็คือฟันห่างค่ะสำหรับคนที่มีฟันห่างนอกจากจะทำให้บุคลิกภาพในการยิ้มของเราไม่ดีแล้ว ก็อาจจะทำให้เศษอาหารชอบติดตามซอกฟันนะคะ ถ้ามีฟันหลังห่าง ดังนั้นก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดอาการฟันผุง่าย ดังนั้นคนที่มีฟันห่างจึงควรได้รับการจัดฟันค่ะ ลักษณะที่2นะคะก็คือฟันซ้อนเกค่ะการที่เรามีฟันซ้อนเกนะคะ ก็จะทำให้ยากต่อการแปรงฟันหรือว่าดูแลรักษาความสะอาด ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอาการฟันผุได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะต่อไปนะคะ ก็คือฟันบนยื่นมากๆค่ะ การที่เรามีฟันบนที่ยื่นมากๆนะคะ หรือที่เราเรียกว่าฟันเหยิน ก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องการปิดปากได้ไม่สนิท หรือว่าบางคนอาจจะมีอาการหายใจทางปาก ดังนั้นจึงควรแก้ไขด้วยการจัดฟันค่ะ ลักษณะต่อไปก็คือฟันล่างยื่น หรือว่าฟันล่างสบคร่อมฟันบน ลักษณะการสบฟันแบบนี้นะคะ จะทำให้การบดเคี้ยวของเราไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องการบดเคี้ยว และนอกจากนี้ยังอาจจะทำให้เกิดปัญหาที่บริเวณข้อต่อขากรรไกรหรือว่ามีอาการกรามค้างอ้าปากไม่ขึ้น ก็ควรไปหาหมอฟันเพื่อที่จะทำการจัดฟันให้เรียบร้อยค่ะ จะทำให้การสบฟันหรือว่าการบดเคี้ยวของเราดีขึ้นค่ะ ลักษณะที่ 5 นะคะ ก็คือการที่เรียกว่าการสบลึกค่ะ คือการสบลึกก็คือการที่เราลองกัดฟันหน้า แล้วเราจะกัดไม่เห็นฟันหน้าล่างเลย ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าสบลึก ซึ่งคนที่มีการสบฟันแบบนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องการบดเคี้ยวเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะส่งผลไปถึงบริเวณข้อต่อขากรรไกรเช่นเดียวกันเลย ดังนั้นจึงควรไปพบคุณหมอเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะทำการจัดเคลื่อนตำแหน่งให้มีการสบฟันที่ถูกต้องค่ะ ลักษณะสุดท้ายนะคะ ก็คือการสบเปิดตามชื่อเลยค่ะ การสบเปิดก็คือเวลาเรากัดฟันหน้าลงมานะคะ มันจะไม่ชนกัน ดังนั้นฟันหน้าของเราก็จะไม่สามารถฟังก์ชัน หรือว่าจะไม่สามารถใช้งานได้ หรือว่ากัดก๋วยเตี๋ยวไม่ขาดนั่นเอง ก็ควรได้รับการแก้ไขเพื่อที่จะทำให้การสบฟันของเรากลับมาปกติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในคลิปนี้ ก็ลองส่องกระจกดูนะคะ ถ้าใครมีลักษณะฟัน 6 แบบที่เข้าข่ายตามที่หมออธิบาย ก็ลองไปปรึกษาคุณหมอจัดฟันใกล้บ้านได้ค่ะ แล้วในคลิปถัดไปหมอจะอธิบายลักษณะความผิดปกติในแต่ละแบบนะคะ โดยจะลงรายละเอียดแล้วก็วิธีแก้ไขค่ะ